Finally. ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Aurachiceo นะคะ กับวันพุธ
Vlog Wed with Aurachiceo.
ค่ะ ชื่อยาวมาก ยาวเหมือนนามสกุล <laughs> โอเค แล้ววันพุธนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องแหวน อืม เรื่องแหวน ตามจริงอ้อกับหมิงเนี่ยดูไว้หลายแบรนด์เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ที่ว่าหลายแบรนด์เนี่ยคือส่วนมากหมิงจะเป็นคนพาไปดู แล้วคิดว่าเราอ่ะจะชอบที่แรกที่เราไปดูกันเลยก็คือแบรนด์ Tiffany and Co นะคะ แล้วก็ไปครั้งแรกคือไม่ได้ตั้งใจว่าไม่มีดีไซน์ในใจ คืออ้อ blank มากในเรื่องของพวก accessory อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจอะไรเรื่องแบบนั้น เราอินเรื่อง ดี ไอ วาย มาก <laughs> มากกว่า แล้วก็เรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ย อ้อเนี่ยเข้าไปลองแหวน แล้วก็รู้สึกว่าชอบทรงนี้ แต่ว่าด้วยความที่มันชูเกินไป อ่ะ ทุกคนถ้าใครที่เป็นแบบอ้อนะ ก็จะเข้าใจว่าแหวนที่มันชูหมายความว่ายังไง <laughs> ชู ชูขึ้นมาหมายถึงว่าแหวนที่มันชูขึ้นมาจากฐาน อันนี้คือตัวฐานนะคะ ที่มันชูขึ้นมาคือความสูงขึ้นมาจากตัวฐานเนี่ยมากขนาดไหน ซึ่งเขาก็เลยพูดกันว่าชอบแหวนชูไหมคะ แบบชูขึ้นมาเยอะไหม สูงไหม เป็นแหวนแต่งงานหรือแหวนหมั้น ฉันก็ have no idea เลยว่ามันหมายความว่ายังไง เราต้องการแหวน คือคิดมาตลอดว่าแหวนน่ะมันจะมีแค่แหวนเดียว ก็คือแหวนที่ฉันจะใส่ตลอดไปอ่ะ ฉันมีโจทย์แค่อย่างเดียวก็คือว่ามันจะต้องเป็นแหวนที่ฉันจะต้องใส่ตลอดไป เพราะฉะนั้นมันจะต้องทน <laughs> มันจะต้อง มันจะต้องง่าย แต่มันต้องไม่ง่ายเกินไป เพราะว่ามันจะเป็นแหวนเดียวที่ฉันจะใส่ตลอดไป ง่ายไหมคะ <laughs> ง่าย ไม่ยากเลย ทิฟฟานี่เนี่ย เป็นแบบที่ใช่มาก ตัวฐานของวงเนี่ย สวยมาก มันติดอยู่ที่ความชูของแหวนนี่แหละ มันชูเกินไป คือมันสูงเกินไป สูงจากตัวฐานเกินไป อ้อก็ไม่ชอบอีก เพราะว่ามัน เราเป็นผู้หญิงที่ ดี ไอ วาย อะ <laughs> เราทำบ้านอะ เราแบบประดิษฐ์ประดอย เราทำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ถนัดมือ แล้วมันจะกลายเป็นแหวนที่แบบซื้อมาแล้วเก็บ ถ้าซื้อมาแล้วเก็บคือไม่ต้องซื้อ <laughs> ก็เลยอยากได้แหวนที่มันสามารถใช้ได้จริง เราสวมแหวนแล้วมันไม่ได้ดูใหญ่จนเกินไปจนลำบากมากเลยกับการใช้ชีวิต หรือมันเล็กจนเกินไปจนครั้งหนึ่งในชีวิต เข้าใจใช่ไหม เราก็ไปดูอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่ง ซึ่ง recommend by ใครคะให้ทาย พี่มิงสิจะเหลือเหรอ คืออ้อไม่มีแบบในใจอะไรเลยให้เขานะ เขาเป็นคนไปหาเอง ว่าลองไปดูไหม แต่ไปดูนะ คือไปดูแล้ว โอ้ อันนี้คือแบบสวย สวยเวอร์วังอลังการมาก ความเรียบคือเรียบไปเลย แต่เพชร Oh my god เยอะไปหมด เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า อ่า อ่ะ เฉลยก่อน ไปดู Hermès มา ไปเข้าช็อปที่ Hermès หลังจากนั้นเราก็ดูไปเรื่อยๆ โดยที่เวลาก็เริ่มเร่งเข้ามาเรื่อยๆว่า เออ ใกล้แล้วนะ ใกล้แล้ว วันที่ ยี่สิบ มีนาใกล้แล้ว คุณต้องรีบแล้ว โอเค หลังจากนั้นนะคะก็ตกลงแล้ว อ่ะ สรุปสุดท้ายเลย อ้อก็คือมาเลือกที่ ANANTA เป็นแบรนด์ไทยนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงมากๆเลย ความเรียบง่ายในแบรนด์ แล้วก็อยู่มายาวนานเหมือนกันนะคะ สามารถวางใจแล้วก็เชื่อใจได้ บริการก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ ด้วยมาตรฐานของพนักงานคอยให้ความรู้ด้วย อย่างคนที่ไม่มีแบบ I have no idea อย่างอ้ออย่างเงี้ยว่าเขาดูเพชรกันยังไง
มี number ด้วย
เขาต้องดู serial number ตรงไหน มีบริการอะไรให้บ้าง
อันไหน
หลังจากที่
อ่า ใช่เอ๊ะไหนดูสิ
ซื้อไปแล้วมี after service แบบนี้แบบนี้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นการสั่งทำแหวนนะคะ เราก็ไปที่ช็อปที่อ้อไปเนี่ยเป็นสาขาเซ็นทรัลพระรามเก้าเนาะ เขาจะมีช็อป เดี๋ยวจะ list ขึ้นให้ดูนะคะ มีสาขาตามนี้ สาขาใหญ่สุดเนี่ย เขาจะอยู่ที่ Central World แล้วก็สาขาที่เขาเปิดใหม่เลยด้วยเนี่ย ก็คือสาขา Central World
Seatbelt with your remain seated.